คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความขัดแย้งสถานการณ์ตึงเครียดที่ต้องติดตามกันว่าจะขยายวงกว้างออกไปหรือไม่ขณะนี้กำลังเกิดขึ้นบริเวณพรมแดนของโปแลนด์และเบลารุสนะคะได้เห็นภาพของผู้อพยพจากฝั่งเบลารุสที่พยายามข้ามพรมแดนไปโปแลนด์แต่โปแลนด์ไม่ยอมให้เข้าไปนะคะจึงเกิดเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้อพยพและทหารที่ตรึงกำลังอยู่ชายแดนฝั่งประเทศโปแลนด์ค่ะ ผู้อพยพไม่ต่ำกว่า สองพัน คนจากฝั่งเบลารุสพยายามข้ามพรมแดนไปประเทศโปแลนด์ กองทัพโปแลนด์กระจายกำลังทหารไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นายเพื่อตรึงกำลังปกป้องพรมแดน วิดีโอที่บันทึกโดยฝ่ายความมั่นคงของโปแลนด์แสดงให้เห็นผู้อพยพที่พยายามทุกวิถีทาง ใช้อุปกรณ์ตัดรั้วลวดหนามรวมกลุ่มผลักดันและต่อสู้กับกองกำลังทหารที่ใช้แก๊สน้ำตาในการปฏิบัติการ ผู้อพยพส่วนใหญ่คือผู้ชายแต่มีผู้หญิงและเด็กรวมอยู่ด้วยส่วนใหญ่ไปจากตะวันออกกลางและเอเชียพวกเขาพักอยู่ในเต็นท์ทางฝั่งเบลารุสและขยับตัวไปที่อื่นได้ยากเมื่อต้องอยู่ตรงกลางระหว่างกองกำลังของโปแลนด์และของเบลารุส ผู้อพยพปักหลักท่ามกลางความหนาวเหน็บอุณหภูมิติดลบมีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตไปหลายคนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ ล่ามแปลภาษาที่ทำงานให้ เอ็น จี โอ ของโปแลนด์เตือนว่าโปแลนด์ละเมิดอนุสัญญาเจนีวา
We, we will never, we can never be certain what happens to the people that we, uh, that we offer uh, help in the forest, because the Polish authorities are breaking the law and uh, the Geneva Convention. They often send them back to Belarus, uh, even though they apply for international protection here.
ผู้นำโปแลนด์ซึ่งไปติดตามสถานการณ์บริเวณพรมแดนระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เทียบเท่ากับการโจมตีโปแลนด์และสหภาพยุโรป
Ta sytuacja jest bacznie obserwowana przez społeczność międzynarodową, nie tylko przez, przez naszych sąsiadów i, i państwa Europy Środkowej, ale jest obserwowana także przez państwa na zachodzie Europy i ocena tej sytuacji jest bardzo jednoznaczna. Reżim białoruski atakuje granicę polską, atakuje granicę Unii Europejskiej w sposób bez, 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 bezprzykładny wcześniej.
ฝ่ายผู้นำโปแลนด์พาดพิงถึงผู้นำรัสเซียและผู้นำเบลารุสว่าพยายามที่จะบั่นทอนเสถียรภาพของสหภาพยุโรปซึ่งทั้งรัสเซียและเบลารุสไม่ได้เป็นสมาชิก โดยพยายามใช้ผู้อพยพให้เข้าไปในสหภาพยุโรปมากขึ้น
Выдвигать колонны танков.
อเล็กซาน เดอร์ลูกาเชนโก
Ясно, это
ผู้นำของเบลารุส
героизма, схватил автомат и пошел на польскую границу, кстати, где я служил в свое время пограничником.
ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดย รัสเซีย ปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่ว่า เขาส่งคนอพยพข้ามพรมแดน
Нет, ни в коем случае. Мы даем себе отчет, мы знаем свое место.
เพื่อแก้แค้น การคว่ำบาตรโดยสหภาพยุโรป
Но в современном мире браться за оружие, ну это смерть подобна, это самоубийство. Согласитесь, самоубийство в современном мире.
Конечно.
И тем более здесь, в центре Европы, и тем более с Белоруссией. Ведь здесь всегда, на этом куске земли в центре, все войны разворачивались. Отсюда все начиналось. Ну что?
ขณะที่ทางรัสเซียระบุแต่เพียงว่าติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและกลุ่มผู้อพยพด้วยความเป็นห่วง และระบุว่าได้คุยใกล้ชิดกับทางเบลารุสและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายปฏิบัติการด้วยความรับผิดชอบ
В этой ситуации самое главное все-таки это жизнь и здоровье тех людей, большого количества людей, которые копились, копились у границы. Они требуют пропуска через границу, пытаются проникнуть через границу, они требуют убежища в Польше, например, на территории Польши. Многие открыто об этом говорят. Мы очень внимательно наблюдаем за этим.
ขณะที่สหภาพยุโรป นาโต้และสหรัฐต่างกล่าวหาเบลารุสว่าพยายามที่จะเพิ่มจำนวนคนอพยพโดยเฉพาะสภายุโรปที่ระบุว่าการโจมตีโปแลนด์เท่ากับการโจมตีทั้งสหภาพยุโรป
We are facing a brutal hybrid attack on our E U borders. Belarus is weaponizing migrants' distress in a cynical and shocking way.
ท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณพรมแดนที่ผู้อพยพกำหนดอนาคตของตัวเองไม่ได้ นักเคลื่อนไหวมองว่าพวกเขาเป็นเพียงเหยื่อในเกมการเมืองระหว่างเบลารุสและสหภาพยุโรป ภาพการต่อสู้ที่ปะทุกันอย่างหนักบริเวณพรมแดนอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วก็คงจะไม่ได้จำกัดวงอยู่เฉพาะแค่บริเวณพรมแดนเท่านั้นนะคะต้องมาดูเรื่องนี้เพราะว่าเต็มไปด้วยตัวละครทางการเมืองที่แบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนและกำลังถูกจับตามองว่าจะนำไปสู่สถานการณ์ที่บานปลายมากกว่านี้หรือไม่นะคะสำหรับบริเวณพรมแดนเบลารุสผู้นำก็คือลูกาเชนโกนะคะซึ่ง ก็มีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความสนิทสนมกับทางรัสเซียกับผู้นำอย่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะและฝั่งที่กำลังเป็นคู่ขัดแย้งก็คือประเทศโปแลนด์ซึ่งโปแลนด์ก็เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปและสหภาพยุโรปก็ประกาศคว่ำบาตรต่อเบลารุสเพราะฉะนั้นก็กำลังเป็นอีกหนึ่งขั้วที่กำลังเกิดคำถามว่าวิกฤตบริเวณพรมแดนจากผู้อพยพกำลังจะบานปลายหรือไม่อาจจะมีคำถามว่าแล้วเส้นทางของผู้อพยพมาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหนนะคะ จากรายงานก็คือผู้อพยพมาจากบริเวณตะวันออกกลางนะคะแล้วก็มาหยุดที่เบลารุสจากตะวันออกกลางก็คือส่วนใหญ่จากรายงานระบุว่ามาจากอิรักมาหยุดอยู่ที่เบลารุสและขณะนี้กำลังต้องการที่จะข้ามพรมแดนไปยังประเทศโปแลนด์แต่ประเทศโปแลนด์ก็ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมถึงเบลารุสถึงมีผู้อพยพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังและกำลัง เกิดกระแสวิตกกังวลในสหภาพยุโรปไม่ใช่เฉพาะโปแลนด์ที่กังวลต่อจำนวนผู้อพยพที่สูงขึ้นนะคะทางลิทัวเนียและลัตเวียกังวลเช่นเดียวกันโดยเฉพาะลิทัวเนียได้ประกาศไปแล้วว่าต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉินจะไม่ยอมรับกลุ่มผู้อพยพให้หลั่งไหลเข้าไป ขณะที่ผู้อพยพที่มาจากอิรักบอกว่าไม่ได้ต้องการจะไปหยุดที่โปแลนด์นะต้องการที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศเยอรมนีแต่ก็ขอผ่านทางไป ผ่านทางเข้าไปทางโปแลนด์ก่อน ขณะที่โปแลนด์ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเบลารุสอย่างสิ้นเชิงแถมยังไปกล่าวหาว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นตัวการอยู่เบื้องหลังการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้อพยพในครั้งนี้ค่ะและนี่ก็คือตัวละครสำคัญทางการเมืองนะคะลูกาเชนโกเคยเรียกตัวเองนะคะว่าเป็นผู้นำเผด็จการคนสุดท้ายในยุโรปเรียกตัวเองแบบนี้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ไว้วางใจของกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปลูกาเชนโกเป็นผู้นำของเบลารุสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่ประเทศได้รับเอกราชและมีการสร้างประเทศขึ้นมานะคะและเขาเคยรับราชการในกองทัพของอดีตสหภาพโซเวียตด้วยทำให้ปฏิเสธไม่ได้ถึงความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยแหละค่ะ และ ลูกาเชนโกเองก็ระบุว่า ไม่ได้ต้องการที่จะก่อสงคราม แต่ก็เต็มไปด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ และสหภาพยุโรปก็ออกมาแสดงจุดยืนแล้วรวมทั้งนาโต้และสหรัฐอเมริกาที่มีท่าทีไม่พอใจต่อจุดยืนของเบลารุสในกรณีนี้ค่ะ โดยเมื่อการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาลูกาเชนโกเองก็ถูกมองว่าเป็นผู้นำที่ใช้วิธี
Весь мир сталкивается с проблемами,
ทุจริตในการเลือกตั้ง
связанными с последствиями коронавирусной инфекции,
ทำให้เกิดปัญหา
которая
และก้าว
Работы осталось меньше, нежели прежние наши встречи.
ขึ้นมาเป็นผู้นำท่ามกลางการ ปราบปรามประชาชนอย่าง
Они длились очень долго, и пока проходить, чтобы расчистить дороги для правительственных экспертов.
รุนแรง ทำให้สหภาพยุโรปต้องประกาศ คว่ำบาตรลูกาเชนโกค่ะ
Они-то поработали, работали. Что касается истории,
และขณะนี้ทางสหภาพยุโรปสหรัฐและ อี ยู ไม่รับรองความเป็นประธานาธิบดีของลูกาเชนโก แต่ประเทศที่รับรองเขาก็คือรัสเซีย จีน อิหร่าน และคิวบาค่ะ ซึ่งหมายความว่า เรื่องของความซับซ้อนทางการเมืองอาจจะไม่ได้
Я попросил вас
จำกัดอยู่เฉพาะ
подъехать для того, чтобы подвести
พรมแดนของเบรารุสและโปแลนด์เท่านั้น
итоги того, что было сделано.